สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวศาลเจ้าพ่อพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเป็นทาง เอ่ออยู่ระหว่างเขาจากแม่สอดมาตัวเมืองตากนะครับขาเข้าเมืองตากนะครับเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี หน้าเจ้าพ่อน่าจะเป็นเจ้าพ่อไก่เนาะ ประมาณนี้เพราะมีไก่เยอะแยะเลยเห็นไหม ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาสักการะได้นะครับก็จะมีร้านค้าอะไรอยู่แถวนี้ด้วยนะครับเยอะแยะเลย นะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะกันด้านในนะครับ ไปไปด้านในกันเลย ก็มีไก่ไก่ขันจริงๆนะไม่ใช่ไก่ปลอมนะอืม แต่ก็ไม่แน่ใจว่า แต่ก็มีม้ามีช้างมันก็แล้วแต่ว่า ใครจะ เอ่อ นับถือส่วนไหนอะไรยังไงมากกว่านะครับเนาะ นะครับศาลเจ้าพ่อพะวอนะครับ ไม่รู้ว่าปออ่านถูกไหมพะวอ อืมก็มีมาไม้อยู่ด้วย ร่มเย็นมากขอบอก เผื่อใครจะสักการะนะครับ หลังจากเรากราบไหว้เออองค์ เจ้าพ่อพะวอแล้วนะครับเราก็จะเดินไปด้านโน้นต่อนะครับว่าจะเป็นอะไรต่อไปเนาะเสียงรถบีบแตรสนั่นผ่านตรงนี้ก็บีบแตรกันหมดเลยนะครับเพราะเป็นการนับถือสักการะและไหว้ องค์นะครับนี่เห็นไหม เลิศ ด้านบนเป็นองค์หลวงพ่อทันใจนะครับ ป่ะขึ้นด้านบนกัน พ่อทันใจมีแมวด้วย แต่ก็มีองค์พญานาค เนี่ยนะครับที่ล้อมไปหาองค์ด้านบนนะครับแต่เราเข้าไม่ได้เนาะ นี่นะครับ มีองค์พญานาคพันอยู่ หลังจากเรากราบไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเดินดูด้านนอกเนาะ ที่จริงมันเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ แต่เขาปิดไม่ให้ขึ้น ขึ้นไปสักการะ นี่ บนพระนาคปกเนาะ วันเสาร์นะครับ โอเค สำหรับคลิปที่แวะศาลเจ้า ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงปอนจะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะ สวัสดีครับ